ยุ้ยค่ะ
แพ้ค่ะ
ยกค่ะ พบกับพวกเราในรายการ
สาระ
สาระ 5 นาที
5 นาทีสวัสดีค่ะ แพรค่ะ วันนี้เรามา รู้จักกับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อระหว่างทำงานกัน สามารถยืดได้ระหว่างวันค่ะ ยืดได้ที่ทำงาน เรามาพบกับท่าแรกกันเลย ท่าที่ 1 เป็นการยืดกล้ามเนื้อ ก้นด้านหลังนะคะ เอาขาข้างหนึ่งขึ้น แล้วก็ก้มตัวแตะปลายเท้าค่ะ นับค้างไว้นะคะ นับ1ถึง15 นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ท่าที่ 2 เป็นท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะคะ เอาขาขึ้นมาวางอย่างนี้ แล้วก็ก้มตัวแตะปลายเท้า ให้เข่าเหยียดตึงนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ท่าที่ 3 นะคะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเหมือนกัน เราจะทำเวลานะคะ เวลา 5 นาที นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ยืดเหยียดกล้ามเนื้อก้นอีกท่าหนึ่งนะคะ เอาขาขึ้นมาวางไขว้อย่างนี้ แล้วก็ดึงเข้าหาตัว กอดไว้เข้าหาตัวพยายามดึงก้นลงนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เอาขาวางเหมือนเดิมค่ะ แต่ทีนี้เราจะบิดตัว อันนี้เราจะได้รู้สึกกล้ามเนื้อก้นมากขึ้น นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15การยืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังค่ะ เอาขาข้างที่เราจะยืดมาตรงนี้ แล้วก็ยกแขนข้างเดียวกัน ก้มไปอีกข้างหนึ่งโน้มตัวมาด้านหน้านิดนึงค่ะ นับค้างไว้ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อต้นขาด้านในหรือขาหนีบนะคะ เอาขาขึ้นมาเหมือนท่า butterfly ที่เราทำกันปกติ เราก็ใช้ก้มลงไป นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เป็นท่ายืดเหยียดต้นขาด้านหน้า ท่าแรกเอามือจับ ยืดต้นขาด้านหน้า นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 โอเค ยืดต้นขาด้านหน้าสามารถยืดได้อีกท่าหนึ่งค่ะ ถ้ารู้สึกว่าท่านี้มันไม่ค่อยตึงแล้ว เราสามารถทำให้มันตึงมากขึ้นก็คือเอาเข่าวางบนเก้าอี้ทำงานนะคะ แล้วก็ ก้าวขาอีกข้างไปด้านหน้า จับมือแล้วย่อสะโพกลง นับค้างไว้เหมือนกัน อันนี้จะรู้สึกตึงต้นขาด้านหน้ามากขึ้น นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15มายืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังในท่ายืนนะคะ จะใช้เป็น ก้าวขาไปด้านหน้าให้เข่าเหยียดตึงกระดกปลายเท้าขึ้นโน้มตัวแตะปลายเท้านับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15มายืดเหยียดกล้ามเนื้อหน้าสะโพกกันบ้างค่ะ เราจะใช้เป็นท่านี้เอาขาข้างที่จะยืดอยู่ด้านหลังนะคะ อีกข้างหนึ่งก้าวมาด้านหน้า แล้วก็ย่อสะโพกลง นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 5 นาทีผ่านไปแล้ว ยืดเหยียดกล้ามเนื้อน่องค่ะ ด้านหน้า กล้ามเนื้อที่เราจะยืดอยู่ด้านหลังนะคะ กดส้นลงปลายเท้าชี้ไปด้านหน้า แล้วก็กดสะโพกลงไปค่ะ มันจะรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อน่องนะคะ ค้างไว้นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ทีนี้งอเข่านิดนึงค่ะ มันจะรู้สึกตึงเอ็นร้อยหวายด้านล่างมากขึ้น เหมือนกันค้างไว้ค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ใช้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้านในในท่ายืนนะ ขาวางพาดหันด้านข้าง กดสะโพกลงมันจะรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อด้านใน นับค้างไว้เหมือนกันค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะ 5 นาที ทำได้ง่ายๆระหว่างวันเลยค่ะ